ครับก็สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้นะครับก็จะต่อเนื่องจากคลิปก่อนนู้นนะครับ ที่เปิดกล่องเจ้า เอส ดี เจ็ดสิบ เอ็ม สอง คันนี้นะครับ จากค่าย Athlon Genesis วันนี้เราจะมาแก้ไขเรื่อง Ditch Light นะครับ ที่กดฟังก์ชันที่ สอง ไปแล้ว กลายเป็นกดติดปล่อยแล้วดับ วันนี้เราจะมาแก้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
สำหรับใครที่เล่น ดี ที ซี Ready แล้วใส่ ESU Lokpilot เข้าไปนะครับ แล้วไฟมันทำไมมัน Ditch Light มันกดแล้วมันเป็นฟังก์ชันที่สองมันกดติดแล้วปล่อยดับนะฮะ วิธีแก้ Ditch Light นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะมีคำตอบนะครับ เบื้องต้นนะครับ ฟังก์ชันแรกจะเป็น เอฟ ศูนย์ นะฮะ เอฟ ศูนย์ ซูมเข้าไปนะครับ เอฟ ศูนย์ นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของไฟหน้า แน่นอนครับ เป็น standard อยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าติดแล้วนะครับ step ถัดมานะครับก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง อันนี้คือของเดิมนะครับ เอฟ หนึ่ง ก็คือจะเป็น Ditch Light ข้างซ้ายนะครับ เอฟ สอง เอฟ สอง เนี่ย อันนี้คือผมกดค้างไว้นะครับ ก็คือเป็น Ditch Light ข้างขวานะครับ เอฟ สอง ถ้าผมปล่อยปุ๊บ มันจะดับเห็นไหมฮะ เราจะมาแก้ไขตัวนี้กันนะครับ ผมจะแก้ไขทั้งหนึ่งและสองเลยนะ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูลักษณะนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งอีกอีกสองฟังก์ชันพูดผิดนะครับ ก็คือ เอฟ ห้า เอฟ ห้า ก็คือเป็นตัว truck light นะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งตรงเนี้ยผมค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ก็คือเราก็ปล่อยไปนะฮะ เอฟ หก นะครับ ก็คือจะเป็น number board ตัวนี้นะซึ่งติดทั้งหมดประมาณนี้ จะมีแค่ เอฟ สอง อย่างเดียวที่เราต้องกดค้างไว้ปล่อยแล้วมันถึงจะดับ อันเนี้ยคือมันไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้ว เอฟ สอง มันเป็นฟังก์ชันที่ไว้ใช้สำหรับกับ เอ่อ ไว้ใช้ ไว้ใช้สำหรับ เอ่อ พวกแตร หรือว่าพวกหวีดอะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะกดปื๊ดปล่อยแล้วก็ถึงจะเงียบอะไรประมาณนี้ครับ แต่ในใน Lokpilot เนี่ย เป็นระบบไฟเนี่ย มันกลายเป็นว่าเรากดถึงจะติด เวลาปล่อยแล้วมันถึงจะดับเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่นะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ ผมจะปิดทั้งหมดก่อน ปิดทั้งหมดก่อนนะฮะ เบื้องต้นเลย มาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องอินเสิร์ตภาพ มาแบบเรียวแบบนี้เลย ในลักษณะนะครับ อย่างที่เราเห็นในรูปแบบก็คือมันจะมีทั้งหมดอยู่ สิบแปด ฟังก์ชัน เห็นไหมครับ สิบแปด ฟังก์ชันเนี่ย อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไฟโดยเฉพาะเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ไฟโดยเฉพาะนะครับ อ่ะ ตรงนี้คือจะเป็น เอฟ ศูนย์ เอฟ ศูนย์ forward เอฟ ศูนย์ reverse คืออะไรนะครับ ก็คือเวลาที่เรากด เอฟ ศูนย์ ไปแล้วเนี่ย เรามาดูที่ไหน เราดูที่ ซี วี นะครับ สามสิบสาม เรากด ซี วี สามสิบสาม ไปเลยนะครับ เอฟ ศูนย์ forward ก็คือ ซี วี สามสิบสาม Light Headlight Unit คือเขาจะ fix มาแล้วว่าจะเป็น value ที่หนึ่งนะครับ Rear Light นะครับ Rear Light ก็คือ เอฟ ศูนย์ จะเป็น reverse เห็นไหมฮะ ก็คือฟังเอ่อ E ซี วี สามสิบสี่ นะครับ กด value ไปเป็นเลขสองนะครับ มันก็จะกลายเป็นเดินหน้ากับถอยหลังนะครับ เดินหน้าก็คือจะเป็นไฟหน้าติด ถอยหลังกด reverse นะครับ ใน เอฟ ศูนย์ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันเดิม แต่ว่าไฟข้างหลังจะติด ซึ่งสองฟังก์ชันนี้เป็นหลอดไฟที่เขา fix มาแล้วจากโรงงานนะครับ ว่ามันจะต้องเป็นไฟ headlight กับ tail light เท่านั้นนะ ทีนี้ สองฟังก์ชันแรกเนี่ยเราปล่อยผ่านไปนะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้คือ เอฟ หนึ่ง ก็คือ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ ยู เอ็กซ์ สอง ถามว่ามันอยู่ตรงไหน เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ ยู เอ็กซ์ สอง มันอยู่ตรงนี้แหละฮะ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ Ditch Light ด้านซ้าย เอ ยู เอ็กซ์ สอง คือ Ditch Light ด้านขวานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูในในตารางต่อ อ่ะ ทีนี้ในตารางเขาก็จะบอกไว้ว่า เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย มันเป็นเลขสี่นะครับ มันซึ่งมันอยู่ในฟังก์ชันที่ เอส วี เอ้ย มันอยู่ที่ ซี วี สามสิบห้า นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ follow forward นะ คือเรากดตัวเนี้ยเป็นเลขสี่ไปปุ๊บ เมื่อเราถอยหลังปั๊บเนี่ย เลขสี่ตัวเนี้ยก็คือ Ditch Light มันจะดับหายไปด้วยนะครับนะประมาณนี้นะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ เราดูตรงไหนอีก เรามาดูที่ ซี วี สี่สิบเจ็ด เอฟ หนึ่ง reverse เห็นไหมฮะ ถามว่าเลขสี่ตรงเนี้ยเหมือนกันเลย เอ้า หนึ่ง หนึ่ง forward ก็สี่ หนึ่ง reverse ก็สี่ มันเกิด มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเกิด อ่า ซี วี ที่ สี่สิบเจ็ด มันเป็นเลขสี่เหมือนกัน มันก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า เวลาเรากดกดเดินหน้าไปปุ๊บ เจ้าตัว อ่า Ditch Light ฝั่งซ้ายมันก็จะติดนะครับ พอถอยหลัง มันก็ยังคงติดอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอฟ หนึ่ง นะฮะ อ่ะลองดูนะ ซูมเข้าไปอีกทีหนึ่งก่อน นะครับ ตอนนี้เป็นฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ ก่อนที่จะแก้ไขนะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ <coughs> ตอนนี้เดินหน้าอยู่นะครับ อ่า headlight กด headlight ไปด้วยนะครับ head ตอนนี้คือผมเดินหน้ากันอยู่นะ ถ้าเราถอยหลังมันจะดับไปไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ดับ เห็นไหม มันไม่ดับนะ อันนี้ อันนี้ผมกด เอฟ สอง ไปด้วยนะครับ นะ ซึ่ง เอฟ สอง ไม่มีผลอะไร เพราะ เอฟ สอง มันเป็นฟังก์ชันที่ไว้ใช้กับแตรนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังกดยังไงก็ติดนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ทีนี้วิธีการแก้นะครับก็คือเราจะเปลี่ยนจาก F อ่า ซี วี สามสิบห้า เนี่ยก็คือ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้ สามสิบห้า ตัวนี้นะครับ จาก เอฟ หนึ่ง ที่เป็น forward เราจะเปลี่ยนเลขสี่เป็นเลขศูนย์ นะ เดี๋ยวลองดูนะ จะเกิดอะไรขึ้น สองหกเจ็ดห้า นะครับ ก็คืออยู่ในรถจักร ก็คือคันที่อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละครับ ทีนี้เนี่ยเวลาแก้นะครับ ผมจะแก้ไปที่ ซี วี กดที่ ซี วี นะครับ ตัวนี้ กดไปเลยนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรากดไปที่ เดี๋ยวนะ ซี วี กดไปที่ สามสิบห้า นะครับ ซี วี ที่ สามสิบห้า กด Data กด Enter นะครับ มันจะขึ้น Data แล้วกด ศูนย์ Enter อีกทีหนึ่ง เซนไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูที่รถจักรครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น <coughs> นะฮะ มาดู ดูที่รถจักรนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่คือวิธีการแก้แล้วนะ นี่คือวิธีการแก้แล้วนะครับ กดเปิดไฟนะครับ อ่า ตอนนี้ เอฟ ศูนย์ ก็คือปกติดีอยู่ทุกอย่าง เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ กับฟังก์ชัน เอ่อ เอฟ ศูนย์ นะฮะ ทีนี้เรามากดเปิดไฟ เห็นนะ เห็นไหม เอฟ หนึ่ง เห็น เอฟ หนึ่ง ไหมครับ ตอนนี้ผมกด เอฟ หนึ่ง อยู่ ไฟไม่ติดเห็นไหม ปิด เปิดไม่ติดแล้วนะครับ เห็นไหม โอเคนะ เราแก้ให้มันเป็นศูนย์ไปซะนะครับ ก็ ก็คือว่านี่คือวิธีการแก้ ทีนี้เราเข้าไปดูที่ ฟังก์ชันที่สองนะครับ ที่เราบอกว่ากดแล้วกดติดแล้วปล่อยมันดับเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับ เมื่อกี้ ซี วี ที่ สามสิบห้า สามสิบห้า เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ value ที่สี่ ซี วี ที่ สามสิบห้า เอฟ หนึ่ง ตอนนี้ผมเคลียร์เป็นศูนย์ไปแล้วนะครับ คือบล็อกนี้ไม่ใช่เลขสี่แล้วนะ สามสิบหก เอฟ สอง เห็นไหมครับ มันเป็น ซี วี เนี่ย ซี วี สามสิบหก มันเป็น value แปด อยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้ สามสิบหก เนี่ย เอฟ สอง เนี่ยเป็นศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ ซี วี นะครับ โปรแกรม ซี วี ตัวนี้ แล้วไปที่ สามสิบ หก ตึมนะครับ แล้วเคลียร์เป็นศูนย์ กด data ศูนย์เนี่ย data นะครับ ก็คือ value ศูนย์แล้วกด enter ปั๊บ กลับไปที่ตัวรถนะฮะ ไฟ headlight ยังคงติดเหมือนเดิมนะครับ บอร์ด number board ยังอยู่ truck light ยังอยู่นะครับ นะฮะ truck light ยังอยู่นะ แต่สิ่งที่ไม่อยู่แล้วก็คือ ผมกด เอฟ สอง เห็นไหมครับ เอฟ สอง แต่ Ditch Light ไม่มาแล้วเห็นไหมครับ คือ สองฟังก์ชันเนี้ย ผมเคลียร์ทิ้งไปแล้ว <coughs> ผมเคลียร์ทิ้งไปเลยนะครับ เคลียร์แล้วไม่ได้ใช้นะครับ ถามว่าทีนี้เราจะไปใช้กับ ฟังก์ชันไหนล่ะ เอาในเมื่อเราเคลียร์ออกไปแล้วทำยังไงทีนี้ ฟังก์ชันไหนที่มันกดติด กดดับ แน่นอนครับ เอฟ สอง มันไม่ใช่ ถามว่าไป เอฟ สาม ได้ไหม ได้นะครับ เอฟ สี่ ล่ะ เอฟ สี่ ก็ได้นะครับ แต่ เอฟ สี่ ก็จะมีเงื่อนไขว่า forward เห็นไหมครับ แล้วก็ reverse ก็คือ ซี วี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะฮะ ซึ่งมันสามารถที่จะตั้งเป็น forward แล้ว reverse ก็ได้ ก็คือ forward ติดค้าง reverse ก็ยังคงติดอยู่ก็ได้นะครับ แต่หลักการของ Ditch Light ในในในรถจักรจริงๆ เนี่ย <coughs> เขาจะไม่ ไม่ติด ในกรณีที่รถถอยหลัง ไฟ Ditch Light หน้ารถเขาก็จะดับกันนะครับ ในส่วนมากนะ ส่วนมากที่ผมเห็นนะ ทีนี้อ่ะไปฟังก์ชันไหนต่อ ฟังก์ชันที่ฟังก์ชันที่ห้า อ้าวห้าเป็น forward ห้า forward ห้า reverse ห้าไม่ได้แล้วนี่ห้าไปอยู่ไหนห้ามาอยู่ที่นี่ครับ มาอยู่ที่ truck light มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ไปยุ่งนะ เราไม่ไปยุ่งที่ฟังก์ชันที่ห้านะครับ ฟังก์ชันที่ห้าเป็น value ที่สิบหกเห็นไหมครับ ซี วี สามสิบเก้า value สิบหก นะ แล้วก็ หนึ่งสามหกเหมือนกัน ฟังก์ชันที่ห้า จริงๆมันก็ต้องเป็น value ที่สิบหกเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ fix ไว้นะฮะ เพราะว่าที่ตัวรถเนี่ย ถ้ากดเดินหน้า เดินหน้าและถอยหลัง ไฟ number board กับไฟ truck light ก็ยังคงติดอยู่นะครับ มันจะไม่ดับไปนะ <coughs> ทีนี้ เราไปดูที่ฟังก์ชันที่หก ฟังก์ชันที่หกเป็น value สามสิบ value สามสิบสอง นะครับ ก็คือเขาตั้งไว้ที่ สามสิบสอง แล้วเป็น เอ ยู เอ็กซ์ สาม กับ สี่ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้มันครบแล้วนะครับ ฟังก์ชันของไฟใน ESU Lokpilot Standard เนี่ย จะมีเพียงแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ฟังก์ชันเท่านั้นก็คือ หก หกดวงสามารถต่อได้หกดวงขนานกันก็แล้วแล้วแต่นะครับ มันจะได้แค่หกดวงนะฮะ ก็คือ Headlight Rear Light เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง Ditch Light ซ้าย Ditch Light ขวานะครับ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ ยู เอ็กซ์ สอง ส่วน เอ ยู เอ็กซ์ สาม เอ ยู เอ็กซ์ สี่ เนี่ย มันจะเป็น ฟังก์ชันที่ ใส่ number board เข้าไปแล้ว ใส่ number board เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ truck light ใส่เข้าไปแล้วสำหรับ อ่า เอ็น เอส คันนี้นะครับ ก็คือ สองหกเจ็ดห้า คันนี้เนี่ยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า Ditch Light เนี่ยเราจะกลับมาให้มันติดแบบกดติดกดดับดูจากฟังก์ชันไหนได้บ้างนะฮะ ในใจผมเนี่ย แน่นอนครับ ผมไปที่ ฟังก์ชันที่ เจ็ด หรือฟังก์ชันที่ แปด ก็ได้นะฮะก็คือเป็น ซี วี ที่ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง นะครับ ถามว่าตั้งไง ซี วี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เราไปที่เลขสี่ ซี วี ที่ สี่สิบสอง เราไปที่เลขแปด เดี๋ยวลองดูฮะ อ่ะ ลองดูนะครับ เราเอา ซี วี แรกก่อน ซี วี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ กดไปเลยครับ Enter ปึ้ง แล้วกดเลขสี่ value สี่นะครับ กด send ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม กด เอฟ หนึ่ง ไม่ได้แล้ว ถูกไหมครับ เราไปที่ เอฟ เจ็ด เห็นไหมครับ ติดแล้ว นะ เอฟ เจ็ด กดติด กดดับ เห็นไหมครับ กดติด กดดับ ทีนี้ เราไปที่ ซี วี ที่แปด ซี วี ที่แปด เป็น ซี วี อะไรเอ่ย ซี วี ที่ สี่สิบสอง นะฮะ ผมก็ยังไม่แม่นเท่าไหร่ก็ต้องกางคู่มือดูนะครับ สี่สิบสอง value ที่ สี่ เอ้ย ซี วี ที่ สี่สิบสอง นะครับ กด enter ไปแล้วกด value ที่ แปด นะครับ แปด ไปเลย ปึ้ง ปั๊บ กดไปที่ตัวรถนะครับ เจ็ด เปิดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ แปด ซี วี แปด เห็นไหมครับ จบแล้ว นี่คือวิธีการแก้ เอ่อ ซี วี ในเรื่องของการติดตั้งเรื่องของไฟ Ditch Light หน้ารถนะครับ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นในลักษณะนี้สำหรับ เอ่อ ESU Lokpilot Standard นะครับ ในส่วนกรณีนะครับที่เราอยากจะให้มันติดอยู่ตลอด ไม่ว่าคุณจะเดินหน้าหรือคุณจะถอยหลังก็แล้วแต่นะครับ ในกรณีของถ้าเกิดเราตั้งค่าไปใน ซี วี ที่ สี่สิบเอ็ด แล้ว แล้วกดเลขสี่เข้าไปนะครับ มันจะเป็นในลักษณะนี้ครับ เมื่อเรากดเดินหน้าตอนนี้ก็คือปกตินะครับ แต่พอเราจะถอยหลังปุ๊บเนี่ย ไฟ Ditch Light ด้านซ้ายที่เราตั้งไว้ก็คือ ซี วี ที่ สี่สิบเอ็ด ฟังก์ชันที่ เจ็ด ไฟมันจะดับไปด้วยนะครับ ถามว่าเรา ในเมื่อ เราอยากจะให้มันติดเหมือนกับฝั่งขวาไว้ วิธีแก้ก็มีเหมือนกันครับ เพราะว่า ซี วี ที่ แปด เนี่ยมันไม่สามารถตั้งได้เหมือน ซี วี เจ็ด นะครับ ซี วี เจ็ด เนี่ยเราจะไปตั้งกันอีกทีคือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วไปกดเลขสี่ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะหายไปไหม ซี วี หนึ่ง สาม แปด นะครับ Enter แล้วกด value สี่ เข้าไป ติดแล้วเห็นไหมครับ กลับมาติดสองข้างเหมือนเดิม นะในขณะที่เรากดปิด กดเปิด นะครับ ได้หมด มันจะแยกอิสระซ้ายขวา ถามว่า อ่าเดินหน้า headlight มาแล้ว ถอยหลัง เห็นไหมครับ มันก็จะไม่ดับ เห็นไหม โอเคนะฮะ ถามว่าทำไมเอ่อไม่ตั้งค่าให้มันเป็นฟังก์ชันเดียวกันไปเลยล่ะ นะครับ หลอดมันจะได้ติดพร้อมกันสองข้างไปเลย อันนี้ผมก็เรียนตามตรงเลยนะครับว่าโปรแกรมเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบนั้นนะฮะเขาออกแบบมาให้แยกซ้ายและขวา เพราะ เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยมันทำมาไว้สำหรับ เอ่อ ถ้าเป็นกรณีพวกสึนามิสองหรือว่าจะเป็น Lokpilot เนี่ยเอ่อล็อกเอ่อ LokSound พูดผิดนะครับ LokSound เนี่ยเขาจะทำสองดวงเนี้ย แยกไว้ต่างหากนะครับ เพื่อที่ไว้ใช้สำหรับกระพริบซ้ายขวาได้เหมือนรถจริงนะครับ ทีนี้พอมันมันเป็น ดี ซี Ready แล้วเนี่ย ทางโรงงานเขาก็ทำมาให้มันเป็นอิสระเหมือนกัน พออิสระเหมือนกันแล้วเนี่ย ในตัวของ Decoder ที่เป็น Lokpilot Standard เนี่ย มันไม่สามารถที่จะตั้งค่าแยกกันได้นะครับ เพราะว่า ไอตัว เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือน เป็น ช่องที่แยกอิสระซ้ายขวา เราก็เลยต้องตั้งโปรแกรมแยก ตั้งหากไปนะครับ ก็คือ ซี วี แยกไปเลยนะครับ มันก็เลยจะดูยุ่งยากนิดนึงสำหรับคนที่ เล่น ดี ซี Ready แล้วต้องมาตั้งค่าไฟตรงนี้เนี่ย มันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ นี่คือ หลักความเป็นจริงสำหรับการเล่น ดี ซี Ready แล้วก็ใช้ Decoder ที่เป็นแบบไม่มีเสียงและเล่นไฟอย่างเดียวนะฮะ ถามว่าในส่วนที่เหลือมันจะมีไฟที่ไม่ได้ใช้งานจริงๆเลยสำหรับ เจ้าตัว ดี ซี ดี ซี Ready คันนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ก็คือ Ditch Light ด้านหลัง ซึ่งมันไม่สามารถที่จะติดขึ้นมาได้เลย เนื่องจากว่าตอนนี้ฟังก์ชันเรื่องของไฟ ตัวนี้เนี่ย มันไปทั้งหมดแล้ว มันถูกใช้ไปหมดแล้วนะครับ นะ
และนั่นก็คือการแก้ไขทั้งหมดครับสำหรับเจ้า เอส ดี เจ็ดสิบ เอ็ม สอง คันนี้นะครับ จากค่าย Athlon Genesis นะครับ เป็น ดี ซี ซี Ready นะฮะ ที่จะต้องเอา Decoder ใส่เข้าไป และ Decoder ที่ผมใช้เนี่ยคือ ESU Lokpilot Standard นั่นเองนะครับ ก็ต้องมานั่งแก้ไขเรื่องของไฟ Ditch Light กันอีกทีหนึ่งนะฮะ ไฟ truck light แล้วก็ไฟ number board ก็ยังคงใช้งานได้ปกติอยู่ ในส่วนของเรื่องไฟท้ายรถนะครับ ก็คือ Ditch Light ท้ายรถก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะฮะ เนื่องจากฟังก์ชันของ Decoder นั้นได้ถูกใช้ไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อย Street HO วันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกเนี่ยฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ